อันนี้เป็นรุ่นใหม่ค่ะที่เพิ่งเข้ารุ่นเกียร์แต่ว่าตอนนี้ยังเป็น pre-order อยู่
ก็มีหลายไซส์ให้เลือกเหมือนกัน
ทุกรุ่นสามารถล็อกกุญแจได้หมดนะคะ จะมีช่องของกุญแจให้เล็กๆ รุ่นนี้ก็มีความพิเศษตรงที่พลาสติกข้างหน้าเนี้ยจะเลียนแบบลายไม้เหมือนกันแต่สามารถทาสีได้ ตัวนี้จะเป็นตู้แยกขยะค่ะ แล้วก็แยกให้เป็นสัดส่วนมานั่งสนาม
เลือก นี่ฮะสามารถเก็บเด็กได้ด้วย
เก็บเด็กได้ด้วย
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมในช่อง superxview วันนี้เนี่ยผมก็จะพาท่านผู้ชมนะฮะมาดูสินค้าจัดบ้านแบรนด์ Creator นะครับผมที่ทางจัดบ้านเนี่ยเขานำเข้ามาซึ่งเป็นพลาสติกคุณภาพดีนะครับผมก็คือพลาสติก PP โพลีโพไพลีนนะครับผมก็เป็นวัสดุที่เรียกว่าทนต่อสภาพอากาศต่างๆนะก็จะเข้ามาช่วยในการตัดสินใจของท่านผู้ชมนะที่อยากจะซื้อสินค้ามาตกแต่งบ้านแล้วก็เอามาเก็บของไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องมือช่างอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมก็สามารถใช้งานได้สินค้าต่างๆเนี่ยเขาก็มีให้เลือกเยอะแยะนะฮะไม่ว่าจะเป็นตู้ indoor นะครับหรือว่าเป็นแบบ outdoor แบบนี้นะฮะที่มันจะทนสภาพอากาศหรือว่าแดดต่างๆนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าสินค้าแต่ละตัวของเขาเนี่ยมีขายอะไรบ้างนะครับผมไปกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธจัดบ้านนะครับผมก็เดี๋ยวให้แนะนำ
ได้ค่ะ
ตัวผลิตภัณฑ์เนาะที่เป็น indoor outdoor ทั้งหมดเลยแล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนมีตัวสินค้าใหม่เกี่ยวกับสุขภาพก็อันนี้คือตอนนี้มีเก้าอี้ด้วยไหมฮะขายเก้าอี้ด้วยไหมหรือว่าขายเป็นตัว
ค่ะ ขายแค่ตัวเบาะรองก็คือตัวนี้ค่ะ ก็คือเวลาที่ลูกค้านั่งทำงานนานๆ ก็เหมาะกับคนที่ทำงานออฟฟิศอะค่ะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าทำงาน 8 ชั่วโมง เวลานานเป็นต้นไปอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้ใช้เป็นเบาะรองนั่ง มันจะช่วยทำให้ กระดูกสันหลังอะมันตั้งตรงแล้วเรานั่งถูกสรีระ เวลาอาการที่มันปวดช่วงบ่าช่วงไหล่กระดูกสันหลังก้นกบอะไรเงี้ยมันจะดีขึ้นเพราะว่าเบาะตอนนี้เวลานั่งมันจะทำให้อาการที่เราเกร็งกล้ามเนื้อค่ะมันลดลง ก็จะช่วยให้อาการปวดลองนั่งดู ถ้าตัวเล็กจะเหมาะ
ฮะ
<laughs> ได้อยู่ค่ะตัวเล็กมันจะพอดีกับรุ่นนี้
ต้น
เพราะว่าถ้าเกิดเขานั่งตัวใหญ่อะด้านข้างอะมันรับได้มันเกินมาจะทำให้เขารู้สึกว่ามันใหญ่เกิน
อ๋อ เธอลองดิจะรับไหม
เนี่ยเห็นป่าวว่ามันจะเหลือด้านข้างค่อนข้างเยอะ
อันนี้ไซส์อะไรอ่ะรุ่น Comfy เหรอ
รุ่นที่เมื่อกี้นั่งสีน้ำเงินคือรุ่น Comfy จะเหมาะกับคนที่แบบน้ำหนัก 30-40 Wider มันจะแบบว่าพนักพิงจะเตี้ยกว่ารุ่น Comfy แล้วก็รุ่น Grand
นี่นะฮะสะดวกไหม
คือสามารถวางที่พื้นนั่งสมาธิสวดมนต์นั่งทำงานได้หมดเลยค่ะ
อันนี้คือมันไซส์เล็กหรือว่าใหญ่สุดแล้วหรือ
อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่สุดแล้วค่ะ
อ๋อใหญ่สุดแล้ว อ๋อมันจะมันเหมือนมันจะดันเลยใช่ไหม
ใช่มันจะดันด้านหลังเวลาที่เรานั่งไปแล้วอะค่ะ ก็จะทำให้หลังเราตั้งได้ตรงขึ้นนะคะ
มันก็ช่วยกดตรงช่วง
ช่วงสะโพกด้านล่างค่ะ
อ๋อแต่เก้าอี้นี่ไม่เกี่ยวใช่ไหมนึกว่า
ใช่ค่ะ อันนี้เอาไว้ให้ทดลองนั่งถ้าใช้เก้าอี้แบบไหนอะค่ะ ก็สามารถเลือกปรับเอามาลองนั่งได้ เพราะว่าเราก็มีเก้าอี้ในงานให้เลือกหลายแบบอยู่ค่ะ คือโปรโมชั่นตอนนี้ก็คือจากราคาเต็มอะค่ะ ที่ขายอยู่ในงานก็จะลด 30% แต่ก็คือสำหรับลูกค้าที่สมัครสมาชิกเพิ่ม ก็จะได้ลดเพิ่มอีก 25% ก็ราคาสุดท้ายจะเป็น
อ๋อเป็น 55เลย
ราคานี้เนี่ยค่ะจะเหมือนตามวิดีโอเราให้ดูว่าแต่ละคนอาจจะนั่งทำกิจกรรมไม่เหมือนกันเอาไปนั่งแคมปิ้งได้นั่งเรียนออนไลน์บางคนก็คือทำงานกับโต๊ะญี่ปุ่นแล้วก็คือในงานมันจะพิเศษกว่าช่องทางอื่นเราจะไม่ได้แถมถุงค่ะแต่ถ้าเกิดว่าในงานจะได้ถุงผ้าอันนี้สำหรับพกพาปกติมันจะต้องซื้อเพิ่มค่ะใบละ99
อ๋อ
บาท
ก็คือ1ชิ้น
หนึ่งชิ้นได้1ใบค่ะ
อ๋อถ้าซื้อหลายๆชิ้นก็ได้ตามจำนวนเลยนั้น
ใช่ค่ะ
ก็ในงานนี้เท่านั้นเลยนะครับผมที่เราจะได้ของแถมแล้วก็ราคาส่วนลดต่างๆนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูตัวตู้ดีกว่า
เป็นตู้เก็บของภายในค่ะ
นะครับเป็นแบรนด์อะไรนะพี่
จริงๆจะมีของเคเตอร์แล้วก็จะมีของคิสที่เป็นของอิตาลีแต่ก็คือเป็นเครือในการผลิตวัสดุที่เป็นตู้เก็บของแบบนี้เหมือนกันเป็นของต่างประเทศ
ของคิสนี่คือก็เป็นตู้เหมือนกันไหม
เป็นของอิตาลีก็คือเนี่ยค่ะ
เป็นตู้เหมือนกันไหมอ๋อนี่เหรอคืออันนี้เหรอฮะ
ใช่เป็นตู้เหมือนกันใช่ค่ะคือเคเตอร์เนี่ยจะมีบ้านเก็บของเป็นหลักแล้วก็จะมีตู้บางรุ่นที่ทำออกมาแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นคิสก็จะเป็นแบบออกสีเทาๆลูกค้าจะชินกับเคเตอร์มากกว่าเพราะว่าเราขายเคเตอร์มานานกว่า
ใช่ตู้อย่างเช่นตู้ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นอะไรบ้างฮะ
จะเป็นตู้ที่ทำจากพลาสติกโพลีโพรพิลีนนะคะเวลาที่ใช้งานมันจะไม่มีปัญหาเรื่องปลวกสนิม
อ๋อ แล้วก็
แล้วก็ไม่มีเชื้อรา
ความร้อนด้วย
ความร้อนก็คืออาจจะอยู่ใต้ชายคาได้
เพราะตัวนี้มันเป็น indoor ใช่ไหมว่า
ถ้าเป็น outdoor ก็คือเขาจะมีตัวสารกันแดดที่ผสมไปในตัววัสดุคือพลาสติกก่อนที่จะหล่อออกมาค่ะก็จะทำให้ตัวนั้นมันสามารถตั้งกลางแจ้งได้
ภายในเนี่ยก็คือตู้เขาก็จะมีหลายดีไซน์ให้เลือกอีก
ก็คือจะมีดีไซน์หลักๆคือจะมี2แบบถ้าอย่างที่เราดูกันอยู่นี้จะเป็น เรียกว่ารุ่น High คือเป็นรุ่นที่มีชั้นวางทั้งหมด
อ๋อ อย่างเดียวเลย
อย่างเดียวใช่ค่ะถ้าแบบรุ่นที่เป็นไม้ม็อบก็จะเป็นรุ่น Utility
อ๋อนี่คือมีไซส์ปกติแล้วก็ไซส์ XL อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะที่ดูอยู่ก็คือไซส์ปกติไซส์ปกติก็คือจะมีขาอันนี้ก็จะเป็นแบบ one door คือประตูเดียวเหมาะกับว่าในห้องน้ำใช้งานแบบเก็บพวกกระดาษทิชชู่ของใช้ในห้องน้ำสต็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็นี่นะฮะราคาก็ตามนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะในงานก็คือถ้าซื้อตัวเดียวจะลดอยู่ 40% ถ้าเกิดว่า ลูกค้าซื้อ2ตัวขึ้นไปก็จะได้เป็นราคาลด 30% เลยก็คือราคานี้
อ๋อก็คือ 2ตัวขึ้นไปก็เพิ่มอีก 30% ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อครบ 12,000 บาทในงานบ้านและสวนนะคะก็คือจะมีบริการประกอบฟรีในกรุงเทพและปริมณฑลในเขตที่เราจำกัดหรือว่าถ้าลูกค้าไม่ประกอบคือลูกค้าสะดวกแบบประกอบเองก็ได้ส่วนลดไปเลย500
ก็
บาทเฉพาะโปรโมชั่นของตู้ indoor ค่ะ
มันก็คือตู้แบบเนี้ยเนี่ยอย่างนี้ก็คือร่วมด้วย
ใช่ค่ะ เป็นราคาร่วมด้วยค่ะ
อ๋อก็คือคราวนี้ก็อยู่ที่ราคา
แต่ถ้าเป็นพวกบ้านเก็บของก็คือจะประกอบฟรีเลยโดยที่ไม่ต้องจำกัดว่าจะต้องซื้อครบเท่าไหร่อันนี้เป็นรุ่นใหม่ค่ะที่เพิ่งเข้ารุ่นเกียร์แต่ว่าตอนนี้ยังเป็น
อ๋อ
pre-order อยู่ต่างแค่มือจับ
ด้ามจับ มือจับเขาจะดูเงาขึ้น
อันนี้ก็คือรุ่น utility ที่
ก็เป็นไม้ม็อบใช่ไหมเก็บม็อบ
ใช่ค่ะด้านในจะเก็บม็อบได้เก็บพวกเครื่องดูดฝุ่นที่เป็นด้ามยาวได้
อ๋อ นี่นะอันนี้ก็จะเป็นทรงแบบสีเทาๆสไตล์ modern นะครับก็มีหลายไซส์ให้เลือกเหมือนกัน
ทุกรุ่นสามารถล็อกกุญแจได้หมดนะคะจะมีช่องของกุญแจให้เล็กๆก็คือลูกค้าสามารถล็อกได้ทุกรุ่นเลย
อ๋อ เป็นพลาสติก
ใช้เป็นกุญแจตัว U อะค่ะ ล็อกได้เลย
อ๋อก็คือกุญแจปกติทั่วไปเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นอีกไซส์หนึ่งใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็จะเป็นไซส์ที่เป็นแบบเดียวกันแต่เป็นรุ่นเตี้ยก็คือใช้เก็บของ
แล้วก็วางของข้างบนได้
ได้ค่ะ ก็คือน้ำหนักไม่เกิน
อ๋อ
10 กิโล 15 กิโลต่อชั้นนะคะ
อ๋อ ตรงนี้ก็15ใช่ไหมต่อชั้นแต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นอะไรนะ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นรุ่น XL จะได้ประมาณ 25 ชั้น แล้วก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง Magic จะได้ 30 ชั้นค่ะ
แล้วตัวนี้ก็เป็น
ตัวนี้จะเป็น ตู้แยกขยะค่ะ ก็คือเวลาที่แบบเรากินน้ำขวดพลาสติก หรือว่ามีพวกกระป๋องที่บ้านเงี้ยเราก็แยกให้เป็นสัดส่วนก็เวลาเก็บทิ้งจะได้สะดวกเป็นการแยกขยะไปในตัว ตัวเดียวจะลด 40% จาก 7,000 เหลือ 4,200 ค่ะ ถ้าซื้อ 2 ตัวขึ้นไปก็ on top อีก 30% ก็เหลือตัวละ
ก็อีก 30
2,000
2ตัวนี่คือ
ลูกค้าจะเอาตัวอื่นก็คือสามารถคละแบบได้ แต่ก็คือต้องจ่ายเป็นตัวที่ราคาสูงกว่า
แล้วก็มีตัว
แล้วก็มีเป็นพวกชั้นวาง อันนี้จะแบบว่า
อันนี้เป็นของยี่ห้ออะไร
อันนี้เป็นของยี่ห้อคิสค่ะ
อ๋อคลิปที่บอกไปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็
ตัวนี้จะเป็นชั้นพลาสติกก็สามารถวางพวกกระถางต้นไม้
ราคา
เก็บของทั่วไปได้ คือแต่ละรุ่นก็จะต่างกันตรงที่การรับน้ำหนัก แต่ละรุ่นจะได้มากน้อยไม่เท่ากัน
อืม แล้วตัวนี้มันน้ำหนักมันรับได้เท่าไหร่อ่ะ
ถ้าเป็นรุ่นนี้จะรับได้ประมาณ 20 กิโลค่ะ
อ๋อ20เนาะ
ค่ะ
ราคาก็ตามนี้เลยนะจาก 6,000 นะครับแล้วก็ถังขยะตัวนี้ก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัวรองลงมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ 3,000 อันนี้เป็นตัวที่ไม่มีขาค่ะจะเป็นรุ่นใช่ค่ะ
เป็น Spirit Basic ตัวนั้นพรีเมียม
ต่างกันตรงที่เวลาเปิดตัวนั้นจะกดตัวนี้จะใช้แบบว่ามือเปิดเอา
เปิดเอา อ๋อแล้วก็ตัวนี้ก็คือขาเขาจะไม่มียกลอยเนาะ
ขาไม่มีใช่ค่ะ
ก็ต้องเลือกถ้าเป็นในพื้นที่แบบ
พื้นที่ที่แบบมีน้ำขังก็สามารถใช้เป็นแบบมีขาได้ค่ะ
มีน้ำอะไรเงี้ย เป็นตัวนู้น อ๋อถ้าตัวนี้ก็อาจจะเน้นแบบในบ้านเนาะหรือว่าตรงโรงรถอะไรก็พอได้ตัวนี้ก็ราคา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวต่อไปฮะก็เป็นตัวที่
ตัวต่อมาก็จะเป็นม้านั่งสนามค่ะ
เลือก
ความพิเศษก็คือเป็นม้านั่งได้ด้วย แล้วก็เก็บของได้ด้วย
เก็บของได้ มีให้เลือก2สีใช่ไหมพี่ตัวนี้
แต่ตอนนี้เหลืออยู่รุ่นเดียวแล้วค่ะ
หรือสีเดียวเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อสีดำไปแล้วหมดแล้ว
ไปหมดแล้วสินค้าหมดค่ะ
พื้นที่ก็เก็บได้
ก็จะเก็บได้เยอะอยู่เหมือนกันจุของได้
มัน
265 ลิตรค่ะ
กันน้ำเข้าไหมอ๋อ
กรณีน้ำท่วมก็คือน้ำเข้าอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าน้ำไม่ท่วมเราตั้งบนพื้นใช่ฝนตกไม่เข้าค่ะ
แค่ฝนตกใช่ไหมก็ไม่มีปัญหา
ก็เก็บของเล่นเด็กเก็บพวกอย่างบางทีเรามีพวกอุปกรณ์เบาะที่นั่งโต๊ะริมสนามนอกบ้านเนี่ยก็เอาเบาะมาเก็บในนี้ได้
เนี่ยสามารถเก็บเด็กได้ด้วยหรือเอาเด็กให้เด็กมานั่งเล่นได้นะครับผมตรงนี้เป็นบ้านของเคเตอร์เหมือนกัน
เก็บเด็กได้ด้วย <laughs> อันนี้ของเคเตอร์ค่ะ ถ้าเป็นบ้านเป็นเคเตอร์หมดเลย
อันนี้ก็เป็นทรงล่าสุดใช่ไหมที่ว่าลูกค้านิยมใช้กัน
ถ้าเป็นอันนั้นจะเป็นรุ่นใหม่กว่าอันนี้จะเป็นรุ่น
ฮะ อ๋อเป็นบานเดียวกับ2บานอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเคยมีเข้ามาก่อนตัวแรก
แต่ว่าทรงเดียวกัน ตัวนี้ก็จะเป็นไม้อันนี้คือเป็นผิว PP หมดเลยมั้ยหรือว่าเป็น
เป็น พลาสติกโพลีโพรพิลีนแล้วก็จะทำเลียนแบบเป็นลายไม้ให้มันดูเหมือนไม้อะค่ะ
อ๋อทำ ก็คือ เป็นพลาสติกหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าตรงขอบอะไรเงี้ยก็จะเป็นพวกอลูมิเนียมสนิมไม่ขึ้นค่ะ
ตรงนี้ก็มีโลโก้หมดเลย อ๋อข้างในนี่คือมีไฟให้ไหมหรือว่ามันไม่ติด
ไฟอันนี้เป็นใช้ไฟแบบว่าที่ชาร์จเอามาติดเพิ่มได้เป็นแม่เหล็ก
อ๋อ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะแบบบานเดียวก็
อันนี้แบบบานเดียวนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 55,000 บาท ในงานลดเหลือ
นี่นะครับผมขนาดก็ตามที่บอกเลยกว้าง 125 นะลึก
19,990ค่ะ 125 เซนลึก 184
แล้วก็สูง 102 เมตร
สูง2 เมตร 5 เซน
นะครับตัวนี้ก็คือฟรีประกอบฟรีอยู่แล้ว
ก็คือ ใช่ค่ะก็คือประกอบจะส่งฟรีประกอบฟรีในกรุงเทพ
ส่งฟรีด้วยมั้ย อ๋อก็คือราคานี้ได้ส่งฟรีประกอบฟรีเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีพวกกัน เขาเรียกเป็นใบอากาศก็จะมีการแมลงจิ้งจกเพิ่มมาให้อย่างลูกค้าที่กังวลพวกเรื่องจิ้งจกเข้าตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปหาอะไรมาแปะเพิ่ม
แมลง อ๋อ อืม อืมก็
แล้วก็จะมีเป็นช่องแสงด้านข้างเนี้ยค่ะ
กด อ๋อ
สำหรับมองเวลาเราหาของให้แสงเข้าภายในตู้ได้
นี่นะอันนี้เป็นพลาสติกนะครับก็
เป็นอะคริลิกค่ะนั้น
อ๋อเป็นอะคริลิกเลยนะก็จะหนา
ก็คือสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอามาใส่ ประตูข้างหน้าหรือว่าจะใส่ด้านข้างไอตัวกระจกเนี้ยค่ะคือมันจะมาเป็นแผ่นค่ะแผ่นเหมือนประตูเนี้ยแหละแต่แค่เราจะเลือกว่าจะใส่ด้านข้างหรือจะใส่ด้านหน้า
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อมันไซส์เท่าประตูถูกไหมฮะอ๋อคือเราเลือกได้
ใช่ค่ะ ว่าจะใส่ด้านข้างหรือด้านหน้า
อ๋อ
ต่อไป
ตู้ตัวนี้ก็พิเศษเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าอันนี้ก็เป็นตู้
อันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ใช่เป็นทรงจั่วจะเป็นทรงแบบหลังคาเรียบอะค่ะบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบที่เป็นแบบทรงจั่วก็ดูเป็นรุ่นนี้ก็ได้
ตัวนี้มันมีความพิเศษคือ
รุ่นนี้ก็มีความพิเศษตรงที่พลาสติกข้างหน้าเนี้ยจะเลียนแบบลายไม้เหมือนกันแต่สามารถทาสีได้ทาได้
เป็นสีน้ำอะไรพวกนี้ได้เลยพวกอะคริลิก
สีน้ำทาภายนอกได้เลยค่ะ
เข้ากับโทนสีบ้าน
เข้ากับสีบ้านหรือว่าชอบแบบธีมปาร์ตี้จะทาหลากสีอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้ค่ะ
อืมตัวนี้เลย
หรือว่าในกรณีที่แบบไม่เข้ากับตัวบ้านต้องการเปลี่ยนสีลูกค้าก็สามารถทาสีเปลี่ยนให้เข้ากับตัวบ้านได้มือจับแล้วก็หมุนเอา
อันนี้ดูแข็งแรงเนาะเป็นพลาสติกทั้งหมดเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ เป็นพลาสติกแต่ตรงนี้จะเป็นยางๆหน่อยเพื่อแบบกันลื่น
อ๋อโอเคเคลือบยางอันนี้คือซื้อเพิ่มเนาะ
อันนี้มีเป็นอุปกรณ์เสริมเพิ่มสำหรับลูกค้าที่จะเก็บพวกเครื่องมือช่างอะค่ะเป็น tool organizer ก็มีขายเพิ่ม
อืมก็คือซื้อมา แยก
สามารถติดได้
นะฮะ นี่เลยนะครับ
เนี่ยค่ะ
ตัวนี้ก็รับน้ำหนักได้20
อันนี้ได้
กิโล
16 กิโลชั้นวางจะมีมาให้จะเป็นบ้านรุ่นเดียวที่มีชั้นวางมาให้ด้วยถ้าเป็นรุ่นอื่นจะไม่มีมาให้อันนี้จะมาอยู่ในเซตอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
ก็จะได้เป็น2ชั้นก็สามารถเก็บพวกเครื่องมือช่างอะไรอย่างเงี้ยได้ส่วนมากลูกค้าซื้อรุ่นนี้ไปเก็บพวกอุปกรณ์ช่าง
ข้างล่างก็โล่ง อืมงานช่างเลยนะครับตัวนี้ก็คือเหมือนว่า สามารถแลกซื้อได้ด้วยใช่ไหมฮะ
อันนี้มีโปรพิเศษในงานก็คือลูกค้าซื้อตู้เก็บของกลางแจ้งรุ่นไฮสโตร์พัทอะค่ะ
ครับผม
ราคาปกติ 42,000 ก็เหลือ 17,990
อืมครับ
แล้วก็สามารถแลกซื้อกล่องเก็บของมาเวลหรือรุ่นคอมฟี่ได้จะเป็นเนี่ยค่ะ2ตัวนี้
อ๋อนี่นะเป็นตัวนี้เลย
รุ่นนี้จะเป็นคอมฟี่ค่ะ
แล้วก็ตัวนู้นใช่ไหม
รุ่นนั้นจะเป็นรุ่นมาเวลค่ะสีจะต่างกัน
อ๋อคือต่างแค่ดีไซน์เล็กๆน้อยๆใช่ไหม
คือต่างตรงที่อันนี้จะแบบดูเหมือนลายไม้แล้วก็ลายมันจะเล็กกว่าอันนั้นจะเป็นลายแบบว่าลายใหญ่แล้วก็สีดำด้านในก็สามารถเก็บของได้แล้วก็นั่งได้ค่ะ
อืมอืมอืม อ๋อ ต่างกันที่ลายอย่างเดียวนะครับผม นั่งได้นี่อย่างนี้นั่งได้นะฮะ
นั่งได้ค่ะ
นั่งได้นะครับรองรับน้ำหนักได้220กิโลเลยนะฮะ ต่อไปก็เป็นตัวอันนี้คล้ายๆอะไร
อันนี้เป็นตัวขายดีเหมือนกันค่ะที่สำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการเป็นบ้านที่หลังใหญ่มากก็จะเป็นแบบรุ่นที่แบบเก็บของเล็ก
อ๋อ ก็คือไม่ใช่บ้านแต่ว่าเป็นที่เก็บของเหมือนเอาไว้ข้างบ้านอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ๆใช่ค่ะเป็นแบบเล็กๆมีพื้นที่จำกัดไม่อยากให้แบบว่าไปบังกำแพงแล้วมันทำให้มืดหรือว่าบังแสง
อืม ก็สามารถเก็บได้หลากหลายแต่ไม้นี่คือให้มาด้วยเหรอฮะ
อันนี้ไม้สามารถซื้อเพิ่มได้ค่ะเป็นตัวที่เราไป
อ๋อเป็น อ c เซสซอรี่เสริม
สั่งร้านไม้ทำมาเพิ่ม
อ๋อเป็นไม้จริงเลยนี่เป็นไม้ยางพารา
มันจะมีร่องให้อยู่ตรงนี้ด้านข้างก็สามารถวางได้
ข้างๆอยู่ อ๋อ ราคาก็ตามนี้เลยก็คือ
ใช่ค่ะราคาก็คือ 6,990 ก็แลกซื้อกล่องนั้นได้เหมือนกันราคา
เหลือ 6,990
990 อันนี้จะเป็นรุ่นเมจิก
นะ นี่นะครับผมเมจิก
ความพิเศษก็คือ มันเป็นตู้ตัวเดียวที่สามารถต่อกันได้มันจะเป็น
สามารถ ต่อได้
modular คืออันนี้จะพับลง
คือมีข้อต่ออยู่แล้วใช่ไหมประมาณนั้น
ใช่ค่ะเราก็แค่ดึงด้านบนขึ้นแล้วก็เปิดด้านข้างแค่นี้เองแล้วก็ใส่ชั้น
อ่า อ๋อเคยเห็นในรีวิวอยู่เหมือนกัน
ค่ะก็คือจะต่อเป็น2ชั้นหรือถ้าใครแบบว่ามีพื้นที่หลังคาสูงหน่อยก็3ชั้นก็รับได้ประมาณ30กิโลต่อชั้นวางตอนนี้มีโปรโมชั่นก็คือตัวเดียวชิ้นเดียวเป็นแบบนี้
นี่ ต่อชั้นเลย ต่อชิ้น ชิ้นเดียวก็จะเป็นแบบเหมื
ชิ้นเดียวแบบนี้ก็จะอยู่ที่
อนโต๊ะ
4,990 ค่ะชิ้นเดียว
นี่นะ
4,990 แล้วก็ถ้าเป็น3ตู้แบบนี้1 2 3 ตัวนั้นก็คือ
สอง อ่ะ
10,990 ค่ะ
ในงาน
แล้วก็จะมีเป็นตัวบ้านเก็บของ
อ๋อนี่แล้วก็เป็นตัวใหม่ใช่ไหมตัวรุ่นใหม่เลย
ดาวิน64ค่ะจะเป็น2ประตู
แต่ว่าสเปคอะไรเหมือนกันใช่ไหมกัน UV อะไรพวกนี้แต่แค่ว่า
เหมือนกันใช่ค่ะกัน UV ได้เหมือนกัน
นี่นะข้างในอ๋อมีไฟให้ด้วยนะครับแล้วตัวกระจกก็เหมือนกันไหมที่ว่าเอามาติดบานหน้าบานได้ไหม
อันนี้จะติดได้เฉพาะด้านข้างเพราะว่าไซส์อาจจะไม่เท่ากันแล้วก็มีกรล็อกจากด้านในเผื่อเราแบบอยากเปิดแค่ด้านเดียวไม่ให้มันผุออกแล้วก็แบบล็อกตรงนี้ได้
อ๋อ ตัวนี้ก็ แล้วตู้อันนี้คือด้วยไหมอ๋อคืออันนี้เป็นตู้แยกขยะอีก
ใช่ค่ะ
ดีไซน์หนึ่ง
อันนี้ราคา 7,500 จะแพงเพราะว่าด้านหน้ามันจะต่างกันที่เป็นลายเหมือนไม้
อ๋อมันทำ texture มาใช่ไหมตัว
ใช่ค่ะแลกซื้อกล่องได้คือตอนนี้ทุกบ้านจะสามารถแลกซื้อกล่องได้หมดเลยค่ะถ้าเป็นพวกบ้านเก็บของกลางแจ้งเราจะมีรับประกันให้2ปีในกรณีที่ลูกค้าใช้งานและพลาสติกมี
อ๋อ
defect จากบวม พลาสติกสีซีดบางจุดมีร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาแจ้งเคลมได้เราก็จะเปลี่ยนชิ้นส่วนให้ได้
อันนี้ก็เป็นตัวใหม่ไหมหรือเก่าแล้วตัวนี้นานยัง
อันนี้ก็นานแล้วเหมือนกันค่ะแต่เป็นไซส์เล็กค่ะ
อ๋อตัวนี้ออกมานานแล้วนะครับก็
เป็น
เป็นอีกทรงหนึ่งของ Creator
รุ่น Minor 43 ค่ะ จะเป็นไซส์ที่แบบกระทัดรัดสำหรับลูกค้าที่แบบมีพื้นที่จำกัดประมาณเมตรนิดๆไม่เกินเมตร30ค่ะ
อันนี้ก็เป็นทรงบ้านอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ตัวนี้จะ
ผิวก็จะบางกว่ารุ่นดาวิน
ตัวนู้นมันจะเป็นเนื้อแน่นเลยใช่ไหม
ใช่อันนั้นจะแน่นกว่าเวลาจับ
อ๋อเป็นแบบอัดมาเลยแต่ตัวนี้คือเขาทำเป็นเหมื
ใช่ค่ะ เหมือนมันจะแบบว่าฉีดขึ้นมาเป็นโปร่งข้างในนิดนึง
อนเป็นโปร่งๆเหมือนฟิวเจอร์บอร์ดอะอารมณ์แต่ไม่รู้จะพูดดีไหม
ใช่ค่ะแบบจะมีเป็นร่องอยู่ข้างใน
มันจะเป็นร่องอยู่ ข้างในเนาะ
ก็คือเทคนิคการฉีดอาจจะไม่เหมือนกันแต่ละรุ่นราคาก็เลยอาจจะต่างกัน
ตัวนี้ก็คือราคาไม่แพงก็เอา 10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาทต้นๆค่ะ
ตัวนู้นมันเท่าไหร่นะหมื่นเหมือนกัน
24,000
อ๋อราคาก็ต่างกัน10,000
ค่ะ
นะฮะไซส์บานเดียวเท่ากันนี่นะฮะก็มีช่องให้แต่ว่าอันนี้
มีช่องระบายอากาศถ้าอย่างเงี้ยลูกค้ากลัวพวกจิ้งจกเข้าก็สามารถไปซื้อไอ้มุ้งลวดเศษมุ้งลวดที่มีขายในห้างทั่วไปมาติดเพิ่มได้ค่ะ
มีช่องใหญ่ อ๋อ อ๋อนี่นะฮะก็เป็นอีก ไซส์หนึ่งอันนี้ก็ราคาประหยัดอะเนาะอยู่ที่ 13,990 แล้วก็
ประหยัดค่ะ
สามารถซื้อไอตัว
กล่องเก็บของกลางแจ้งได้เหมือนกันแนะนำนิดนึงว่าเวลาเตรียมพื้นพวกบ้านเก็บของอาจจะต้องเทเป็นซีเมนต์สำเร็จรูปที่มัน
กล่องเก็บของได้เหมือนกันนะครับผม รับน้ำหนักได้เหรอ
ได้รับน้ำหนักได้แบบว่าเป็นฐานที่มันมั่นคงนิดนึงเพราะว่าอย่างบางทีกรณี
เพราะตัวบ้านมันไม่ได้แบบแข็งแรงขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะมันมีน้ำหนักมากเวลาเราใส่ของบางทีถ้าแบบไปวางบนพื้นดินดินมันทรุดประตูมันก็จะเปิดไม่ออก
อืม ใช่ใช่เพราะตัวบ้านเขาไม่ได้ทำมาแบบให้แบบเหมือนเป็นโครงสร้างขนาดนั้นเขาแค่เหมือนเอาไปวาง
ใช่ค่ะโครงสร้างไม่เหมือนเหล็กเพราะว่ามันเป็นพลาสติกมีความยืดหยุ่นในบางทีที่เราใช้งานไปแบบหลายๆปีมันก็อาจจะ
อ่า
ทรุดตามพื้นดินที่เราแบบว่าวางเอาไว้ก็คือไม่แนะนำให้วางบนสนามหญ้าหรือว่าพวกพื้นทางเดินพวกหินโรยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม เพราะยังไงมันก็คือพลาสติกอะเนาะเขาไม่ได้ทำมาแบบหล่อพื้นทำฐานมาแข็งแรง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันจะไม่ได้เหมือนพวกเหล็กใช่ค่ะ
เราก็ต้องทำฐานให้ นะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวที่สะดวกนะครับผม ครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับบูธจัดบ้านนะครับผมที่มีขายอุปกรณ์จัดบ้านเยอะแยะมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตู้เก็บของบ้านเก็บของนะฮะ
บ้านเก็บของเป็นม้านั่งเก็บของ
ใช่แล้วก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมที่แบบยังไม่ได้มาโชว์เนาะถ้าแบบสนใจจริง
ใช่ค่ะบางรุ่นก็จะมีสนใจก็สามารถติดต่อทางเพจจัดบ้านได้ค่ะจะมี
ๆได้ฮะจริงมันมีตัวที่สวย
อีกหลายรุ่นใช่ค่ะหลังใหญ่มากกว่านี้ก็มีใช่ค่ะ
เยอะแยะนะสีดำๆอะไรที่ผมชอบก็ยังไม่ได้มาจัดนะเพราะว่า
เพราะว่าพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดก็อาจจะได้มาแค่รุ่นที่ขายดีหรือว่าเป็นรุ่นที่นิยมก็เอามาลงให้ลูกค้าได้ดูก่อน
บูธอาจจะไม่พอ อ่า อืม อ่า นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับผมก็ยังพอมีเวลาอยู่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะสำหรับคนที่
คนที่กำลังมองหาอุปกรณ์เก็บ
ใช่แล้วก็อยากได้ วัสดุที่มันดูแบบดีไซน์สวยๆทันสมัยหน่อยมาเลือกดูได้นะครับที่งานเนาะอันนี้ก็จะอยู่
Challenger 2ค่ะอยู่เสา 21ค่ะ
ตรง เอ็ด นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้
ถ่ายรูป
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ